พระเอกและแม่นางเหลียนซือได้กลับมาหาตาแก่ตงเหมยซึ่งพระเอกของเราเนี่ยได้ถามหาพี่เสื้อม่วงจากตาแก่ตงเหมยแต่ตาแก่ตงเหมยก็พยายามพูดบ่ายเบี่ยงไม่อยากจะบอกพระเอกอะไรงั้นแกก็บอกไปแล้วนะว่าตามที่ข้าคาดเอาไว้จริงๆข้าไม่สามารถปิดบังความลับท่านได้แต่ว่าท่านบรรพบุรุษท่านไม่ถามข้าหน่อยเหรอว่าข้าพบกับเขาได้ยังไงซึ่งพระเอกเราก็ไม่อยากจะรู้เรื่องนี้นะเดี๋ยวจะถามทำมะเขืออะไรล่ะครับ <laughs> ก็ไม่อยากจะรู้เรื่องนี้ตาแก่ตงเหมยเริ่มหวั่นๆและเริ่มรู้สึกกลัวพระเอกเราขึ้นมาแกก็บอกไปแล้วนะว่าแกเนี่ยตกเป็นเหยื่อของพี่เสื้อม่วงเหมือนกันถูกหลอกใช้อะไรงั้นท่านบรรพบุรุษข้าเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างถ่องแท้นะหากว่าท่านไม่เชื่อข้าในวันนี้ข้าหลิวตงเหมยจะพิสูจน์ให้ท่านได้รู้ว่าข้าคือผู้บริสุทธิ์ของจริงการพิสูจน์ของตาแก่ตงเหมยนั้นก็คือแกใช้หัวของตัวเองโขกเข้ากับเสาอย่างแรงแต่หัวของแกเนี่ยก็ไม่เป็นอะไรหรอกครับทุกคนเพราะว่าหัวของแกโคตรจะแข็งทำเอาเสาร้าวเลยทีเดียวแม่นางเหลียนซือก็บอกไปเลยว่าเจ้าเป็นนางฟ้าระดับที่7ไม่มีอะไรสามารถทำร้ายเจ้าได้แต่ถ้าหากว่าเจ้าอยากจะตายจริงๆข้าช่วยเอาไหมล่ะรับรองได้เลยว่าตายเร็วแน่นอนอยากจะลองไหมล่ะ <laughs> จะได้ตายสมอยากเมื่อตาแก่ตงเหมยได้ยินแบบนั้นแกก็หยุดการกระทำทันทีศิษย์พี่ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบนั้นหรอกนะตาแก่ตงเหมยก็ยังคงบอกกับพระเอกไปว่าแกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แกเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนนี้พระเอกเราไม่สนใจเรื่องนี้แล้วเขาได้ถามกับตาแก่ตงเหมยไปว่าเกิดอะไรขึ้นในโลกแห่งนี้กันแน่ซึ่งคำถามของพระเอกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเขาน่าจะรู้ถึงอะไรบางอย่างและเรื่องนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากรูปแบบทั้ง5ที่ตาแก่ตงเหมยใช้ทดสอบพวกพระเอกนั้นมันคือรูปแบบการทดสอบจิตใจเป็นรูปแบบที่อาจารย์ของพระเอกสร้างขึ้นมาพระเอกได้ถามกับแม่นางเหลียนซือไปว่าเจ้าจำได้ไหมว่ามังกรสงครามโบราณตัวนั้นอาศัยอยู่ที่ไหนแม่นางเหลียนซือคาดการณ์ได้ว่ามังกรสงครามโบราณคือมังกรของปีศาจที่อยู่ในอาณาจักรด้านบนแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันลงมาอยู่ในอาณาจักรด้านล่างได้ยังไงกันหลังจากที่พระเอกผ่านการทดสอบรูปแบบทั้ง5มาแล้วมันก็ทำให้เขารู้ว่าแท้จริงแล้วทุกคนติดอยู่ในอาณาจักรด้านล่างมีคนคอยควบคุมอาณาจักรแห่งนี้อยู่ซึ่งการคาดเดาของพระเอกมันก็ถูกต้องทุกอย่างแต่แกตงเหมยได้อธิบายให้กับพระเอกฟังว่าแท้จริงแล้วอาณาจักรด้านล่างเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอาณาจักรของเหมอคนที่สร้างอาณาจักรแห่งนี้ขึ้นมาก็คืออาจารย์ของพระเอกนั่นเองและแกยังเป็นผู้ก่อตั้งนิกายเทียนหลานขึ้นมาอีกด้วยสรุปแล้วก็คืออาณาจักรที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเป็นอาณาจักรที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยอาจารย์ของพระเอกส่วนอาณาจักรที่อยู่ด้านบนเป็นโลกของจริงนั่นเองแม่นางเหลียนซือคาดการณ์ได้ว่าคนที่สามารถขึ้นไปสู่อาณาจักรด้านบนได้เนี่ยน่าจะล้วนมาจากนิกายเทียนหลานแน่ๆแต่แกตงเหมยได้เล่าไปอีกว่าอาณาจักรแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับการปลูกฝังจิตวิญญาณประเภทหนึ่งทุกคนที่อยู่ในโลกแห่งนี้สามารถฝึกฝนและเพิ่มระดับพลังของตัวเองได้แต่ถ้าเป็นนางฟ้าหรือปีศาจที่ตกลงมาจากอาณาจักรด้านบนมาอยู่ในอาณาจักรด้านล่างการฝึกฝนของพวกเขาก็จะถูกขัดขวางใช้พลังได้ไม่เต็มที่และอายุขัยของพวกเขาก็จะลดลงอย่างมากเช่นเดียวกันฉะนั้นแล้วตาแก่ตงเหมยก็เลยอยากจะกลับไปที่อาณาจักรด้านบนข้าต้องทนทุกข์ทรมานมาหลายปีท่านบรรพบุรุษอาณาจักรของเหมิงคืออาณาจักรที่สร้างขึ้นโดยอาจารย์ของท่านท่านสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่ท่านต้องการแต่ว่าข้าไม่สามารถทำแบบนั้นได้ท่านต้องพาข้ากลับขึ้นไปด้านบนนะแม่นางเหลียนซือและแม่นางชิงชูนั่งเรือวิญญาณกลับไปที่นิกายเทียนหลานซึ่งในระหว่างทางแม่นางชิงชูได้ถามกับแม่นางเหลียนซือไปว่าพระเอกหายไปไหนกับมังกรสีฟ้า ทำไมไม่กลับมาด้วยกันแม่นางเหลียนซือได้ตอบไปว่าพระเอกเพิ่งได้รับของขวัญจากอาจารย์เขาก็คงอยากจะเล่นสักพักหนึ่งแหละประมาณว่าเห่อของเล่นใหม่อะไรงั้นตัดมาที่ทิงเฟิงและหุยซินในตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนกำลังปะมือกันอย่างดุเดือดบอกเลยว่าการปะมือกันในครั้งนี้ทิงเฟิงสู้หุยซินไม่ได้เลยสักนิดหุยซินสามารถปัดป้องการโจมตีของทิงเฟิงได้อย่างง่ายดายแม้ว่าทิงเฟิงจะโจมตีในระยะประชันชิดก็ตามแต่หุยซินก็สามารถจับอาวุธของพี่แกได้อย่างง่ายๆหุยซินก็บอกไปแล้วนะว่าศิษย์พี่ทิงเฟิงมันจบแล้วล่ะเราพอกันแค่นี้เถอะและแม่นางชิงชูกับแม่นางเหลียนซือก็มาถึงเมื่อหุยซินไม่เห็นพระเอกพี่แกก็ถามไปแล้วนะว่าพระเอกหายไปไหนแม่นางเหลียนซือก็เพิ่งจะรู้นี่แหละคิดว่าพระเอกกลับมาก่อนแล้วนางคิดว่าอีกไม่นานน่าจะมีเรื่องเกิดขึ้นแน่นอนก็เลยถามหุยซินไปว่าทุกคนอยู่ในนิกายหรือเปล่าหุยซินได้ตอบไปว่าลัวเฉินและลิงเหยาออกไปกับแม่นางซานเหนียงเพื่อหาข่าวส่วนคนที่เหลือก็ยังอยู่ที่นั่นแม่นางเหลียนซือบอกให้หุยซินเรียกทุกคนมารวมกันหากนางคาดเดาได้ถูกอีกไม่นานก็คงจะมีเรื่องเกิดขึ้นต้องเตรียมคนให้พร้อมทางฝั่งของพระเอกเขาก็ได้นั่งมังกรโบราณเดินทางมายังสถานที่แห่งหนึ่งเพื่อหาอะไรบางอย่างส่วนพี่เสื้อม่วงพี่แกก็กำลังคุยกับชายคนหนึ่งต้องบอกเลยว่าชายคนนี้คือราชาแห่งสงครามที่มาจากอาณาจักรด้านบนนั่นเองแต่มาติดอยู่ที่อาณาจักรด้านล่างนานแล้วที่พี่แกมาหาพี่เสื้อม่วงในวันนี้เพราะพี่แกเคยได้ยินมาว่าพี่เสื้อม่วงรู้จักกับใครบางคนจากนิกายเทียนหลานและอีกอย่างพี่แกต้องการชิ้นส่วนสมบัติลับด้วยก็เลยมาถามกับพี่เสื้อม่วงนั่นเองต้องบอกเลยว่าราชาแห่งสงครามเนี่ยได้รวบรวมนางฟ้าที่ถูกเนรเทศออกมาจากอาณาจักรด้านบนมาไว้เป็นกองกำลังแล้วเป้าหมายของพวกพี่แกก็คือการทำลายคนของนิกายเทียนหลานนั่นเองข้ามีเวลาไม่มากพอเจ้าจงบอกในสิ่งที่ข้าต้องการมาซะตัดมาที่ชายกลุ่มหนึ่งซึ่งพวกพี่แกเนี่ยก็คือนางฟ้าที่ถูกเนรเทศออกมาจากอาณาจักรด้านบนนั่นเองพวกพี่แกกำลังวางแผนการเพื่อจะกลับไปที่อาณาจักรด้านบนโดยเร็วต้องหาชิ้นส่วนของสมบัติลับนั้นให้เจอให้เร็วที่สุดถ้าไม่อยากจะตายอยู่ที่นี่ไปฆ่าพวกนิกายเทียนหลานให้หมดเลยในระหว่างที่พวกพี่แกกำลังวางแผนกันอยู่นั้นพระเอกเราก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับมังกรสงครามพระเอกก็บอกไปเลยนะเฮ้ยเมื่อกี้ข้าได้ยินอะไรนะกำจัดนิกายเทียนหลานอะไรกันน่ะ <laughs> พวกเจ้าจะฆ่าใครอย่างนั้นเหรอพระเอกอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญในการขึ้นไปที่อาณาจักรด้านบนก็เป็นได้และเรื่องราวในตอนที่ 66 ก็จบลงเพียงเท่านี้แหละครับอามาน้อยแต่มานะเดี๋ยวตอนใหม่มาพี่นาวจะมาต่อให้โดยเร็วแล้วกันวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย